ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ มาอัปเดตข่าวสารให้กันฟังเป็นประจำขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ คลิปนี้นะคะมาแจ้งข่าวนะคะว่าคลิปนี้นะคะมาแจ้งข่าวค่ะสำหรับกลุ่มภาวะพึ่งพิงนะคะ ว่ากลุ่มเราชนะในกลุ่มภาวะพึ่งพิงนะคะ ที่ลงทะเบียนในวันสุดท้ายวันที่ 9 เมษายนนะคะ จะรอรับเงิน 7,000 บาทได้วันไหนเรามาเช็คด้วยกันเลยค่ะ เราเกาะติดมาตรการเราชนะนะคะสำหรับวันนี้นอกจากกลุ่มพิเศษ และกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ภาครัฐ ได้เปิดรับลงทะเบียนเป็นกรณีพิเศษนะคะ โดยใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดและปิดรับลงทะเบียนไปแล้วเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งประกาศการตรวจสอบสิทธิ์เมื่อ 5 เมษายน 64 และได้จ่ายเงินเยียวยาในวันที่ 9 เมษายน 64 นี้แล้ว นอกจากนี้นะคะยังมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ คือกลุ่มประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษคือกลุ่มที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะคะ ก็คือผู้สูงอายุผู้พิการทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักอาศัยได้ และจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ที่เปิดรับลงทะเบียนนะคะ วันสุดท้ายวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานั่นเอง โดยขั้นตอนหลังจากนี้นะคะ จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลและจะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 64 เป็นต้นไป และจะได้รับการโอนเงินเยียวยารวดเดียว 7,000 บาท สามารถใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดได้นะคะ โดยจะได้เงินและเริ่มใช้เงินได้ในวันที่ 30 เมษายนเป็นต้นไป โดยทั้งนี้นะคะผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงสามารถใช้สิทธิ์เงินเยียวยาได้จนถึง 31 พฤษภาคม 64 นะคะ ซึ่งเงินเยียวยาดังกล่าวจะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ และไม่สามารถโอนไปยังบัญชีอื่น ๆ ได้ อย่างไรก็ตามนะคะ เราสามารถตรวจสอบสถานะของเราได้นะคะ โดยสามารถตรวจสอบผลการลงทะเบียน ผ่านระบบอัตโนมัตินี้ได้นะคะ โดยการโทรไปที่เบอร์ 021111144 แล้วกด 2 นะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้แล้ว หากต้องการตรวจสอบวงเงินสิทธิ์คงเหลือเราชนะผ่านระบบอัตโนมัติ ก็โทรไปที่ 021092345 แล้วกด 3 นะคะ สามารถเช็คได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ